เห็นทรงแบบนี้ อยากได้ทรงแบบนี้ สวยมีทรงแบบนี้นะครับพี่ครับ พี่ต้องสั่ง 2 เมตรนะ พี่ต้องสั่ง 2 เมตรนะ ถ้าพี่สั่ง2เมตร10เนี่ย มันจะไม่ได้ทรงแบบนี้ครับ ดูประตูฮะ นี่ฮะ โอ้อันนี้แบบโคตรเลียเลยนะ อันนี้แบบโคตรเลียเลยนะ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะครับจัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะ ตามกันมาเลยนะครับสำหรับ D-Max ตัวเก่านะครับ รุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่ากำลังมานะครับ หลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไปนะครับ หลายคลิปเนี่ยเป็น D-Max ตัวเก่า 2 เมตรมั่ง2เมตร10มั่ง แต่ว่าจะบอกพี่ๆอย่างนี้ครับ ถ้าพี่ๆคนไหนนะ เห็นทรงแบบนี้ อยากได้ทรงแบบนี้ สวยมีทรงแบบนี้นะครับพี่ครับ พี่ต้องสั่ง 2 เมตรนะ พี่ต้องสั่ง 2 เมตรนะ ถ้าพี่สั่ง2เมตร10เนี่ย มันจะไม่ได้ทรงแบบนี้ครับ ก็คือหัวมันจัดทรงได้ แต่ว่าหัวตรงเนี้ยมันยังใหญ่อยู่ หัวมันจะใหญ่นะครับ ถ้าเป็น2เมตร10นะ แต่ว่าถ้าอยากได้ทรงนี้จัดไปเลยครับ 2 เมตรนะครับ2เมตรท้วนนะ ไม่ใช่2เมตร10นะ อยากให้พี่เข้าไปหล่อๆใบนี้นะครับ โอ้โห นี่1 นิ้วศอกนะฮะ ดู อยากให้พี่เขาแบบเรียวๆคมๆเลยครับ ดูประตูฮะ นี่ฮะ โอ้ อันนี้แบบโคตรเลียเลยนะ อันนี้แบบโคตรเลียเลยนะฮะ ลูกค้าเข้ามาไกลด้วยไม่จัดให้แบบนี้ได้ไงนะครับ ลูกค้าเข้ามาจากละนองเลยนะ โอ้โห มาจากภาคใต้นะครับ ต้องยอมใจลูกค้าเขานะ จัดให้พี่เขาไปหล่อๆงานตึงๆนะครับ มาดูสเต็ปด้านหลังกันบ้างว่าพี่เขาจัดสเต็ปแบบไหนนะครับ มาดูกันไปนี่นะครับ มาดูด้านท้ายสเต็ปด้านท้ายนะครับ พี่เขาจัดเป็นไฟหรี่เลี้ยว2สีนะครับ เป็นไฟสี ice blue นะ สี ice blue ส้ม แล้วก็เป็นจัดเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าหล่อๆใบนี้นะครับ จัดให้พี่เขาไปหล่อๆ แล้วก็ไม่อัดนี่ก็คือเต็มคันเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะจัดให้พี่เขาไป มาดูคันนี้นะครับพี่เขาจัดเป็นดีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งด้วยนะดีแม็กตัวเก่านะฮะเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยฮะเลี้ยวขวามา ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยฮะนี่ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับเนี่ยจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับเนี่ยฮะส่งมอบตู้สวยๆใบนี้นะครับลงใต้อีก1คันนะครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆนิ่มๆคมๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือสวยมีทรงนะอยากได้ทรงนี้นะ2 เมตรนะครับอย่าลืมนะครับ2 เมตรไม่ใช่2เมตร10นะถ้า2เมตร10ทรงมันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะฮะก็จัดให้พี่เขาไปหล่อๆครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดนี่มาไกลพี่เขามาไกลสุดจริง เรียบร้อยครับจัดให้พี่เขาไปหล่อๆขอบคุณมากครับนี่ฮะโอ้ ดูตู้ทรงรถพี่เขาโคตรหล่อ สุดโอ้โหมาไกลนะยอมใจมาก
Demons we made. I'd be so lost if you left me alone. You locked yourself in the bathroom, lying on the floor when I break through. I pull you in to feel your heartbeat. Can you hear me screaming? Please don't leave. Hold on, I still want you.
I still need you. Let me take your hand, I'll make it right. Swear I love you all my life.